สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะคะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องไปเตรียมกับข้าวไปวัดนะคะ เตรียมอาหาร ขึ้นไปจังหันตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศยามเช้าก่อน บรรยากาศหลังบ้านของเราเองเนาะค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดอาหารกันเลยนะคะ วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
นึ่งไก่
นึ่งไก่ ไก่อบใต้น้ำมันแบบ อันนี้กำลังตำเครื่องเทศนะคะ ตำสมุนไพร ตำตะไคร้นะคะ เฮ็ดเมนูหยังเนี่ยมื้อนี้ นึ่งไก่กับหยัง ส้มตำนะคะ นึ่งไก่กับส้มตำ นี่นะคะ อันนี้ก็คือว่าเตรียมไก่แล้วเนาะพี่น้องเนี่ย เตรียมไก่ไว้แล้ว เหลือเครื่องเทศนะคะ ตำเครื่องเทศให้ละเอียดเนาะพี่น้อง ทำให้ละเอียด สับไก่นะคะ สับไก่ให้เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำเนาะพี่น้อง ล้างให้สะอาดนะคะ นี่ เสร็จแล้วจ้า ตำละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เอาใส่ร่วมกันกับในไก่เลยนะคะ น้ำเล็กน้อยจ้ะ ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ ที่ต้องใส่เพิ่มนะคะ หอมพี่น้อง หอมแดง หอมใหญ่
ตาแสบตาเลย
ทีนี้เราก็ปรุงเครื่องนะคะ ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงโดยประมาณนะคะ บ่ได้ตายตัวนะพี่น้อง ประมาณเอา เราชิมรสตามชอบนะคะ กะว่าซิมเอาพอดีแล้วกะ พอเนาะพี่น้อง น้ำตาล คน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 ให้เข้ากันจ้า คนให้ผงปรุงละลายนะคะ ให้เครื่องปรุงที่ใส่ไปว่าหั่นมันละลายเนาะ ให้มันละลาย เสร็จแล้วจุดแก๊สจ้า จุดแก๊ส ปิดฝา รอประมาณ เอาแบบเปื่อยๆกับประมาณยี่สิบนาทีนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับ มาดูเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็กลับมาชมระหว่างนี้ ระหว่างที่รอนึ่งไก่ก็จะสับมะละกอรอนะจ๊ะ ค่ะระหว่างรอพ่อครัวเฮ็ดกับข้าวเราก็สิพาพี่น้อง ย่างชมบรรยากาศตอนเช้ารอบๆบ้านเนาะจ๊ะ ทองแดง หวัดดีทองแดงหวัดดีทองแดง ทองแดงหวัดดีครับก่อนหวัดดีครับผู้ชมหน่อยหวัดดีครับหน่อย หวัดดีครับโอ้ อันนี้ชื่อทองแดงนะครับ อันนี้เป็นหมาหมาไผ่บ่ฮู้เนาะค่ะ หลงมานี่ เป็นหมาที่มันหลงมาก็เลยเลี้ยงไว้เหลือโตนมันก็เลยเกลี่ยเข่ามันแล้วมัน เกลี่ยเข่ามันแล้วมันก็เลยอยู่นี่เลยบ่ไปไสเลย ครับครับครับ จากที่เกลี่ยเข่ามัน เทื่อแรกเทื่อสอง มันก็เลยอยู่นี่ประจำบ่ไปไสเลยเนาะค่ะก็เลยตั้งชื่อมันว่าทองแดง ทองแดงมาอยู่ได้ สองวันแล้วเนาะค่ะ มาอยู่นี่ได้สองมื้อสามมื้อสามมื้อนี่ล่ะ นี่พี่น้อง จับจองไว้แล้วจ้าจองแล้ว กินส้มเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ใดอยากกินส้มบักขามแน่นี่ นี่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  เล็งไว้หลายมื้อแล้วพี่น้อง แต่ยังบ่ทันได้เก็บมากินจักเทื่ออยู่ มะขามน้อย กำลังอ่อนๆอยู่พี่น้องนี่ อ่อนๆอยู่เลย กินส้มเนาะ พี่น้องเสียดายกล้วยหลาย กล้วยสุกคาเคีย สุกคาเคียบ่เห็นเนาะค่ะ เบิ่งฮอยนกจิก นกกินจนเกือบหมดเสียดายคัก เดี๋ยวสิตัดเอาไปให้ไก่เนาะค่ะหมู่นกมันกิน นี่มื้อนี้ฮอยนกกินนี่สิเอาไปไก่ ส่วนอันใดที่มันดีอยู่เราก็สิเก็บไว้กินเนาะค่ะ เลือกเอาเนาะพี่น้องนี่เราก็เลือกเอาตัวที่มันดี ไว้ถ้ากินตัวไหนที่มันเสีย มันเสียมันเละแล้วเราก็เอาไปให้ไก่ ให้ไก่เราเลี้ยงไว้เนาะ ก็จะได้ประโยชน์อยู่ เสร็จแล้วจ้า ขัดออกพี่น้องตัวไหนที่มันเสีย เราก็เอาออกไปให้ไก่ ตัวไหนที่มันยังสวยกินได้อยู่เราก็จะเก็บไว้ ทานนะคะ เดี๋ยววีนี่สวยๆอยู่นี่พี่น้อง วีนี่มันสวยอยู่เดี๋ยวเราจะไปวัดเนาะ วีนี้สวยอยู่นี่เดี๋ยวเราจะไปวัด ไปจังหัน จังหัน สวยๆอยู่นี่พี่น้อง ยังได้อยู่ยังทานได้อยู่นะคะ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งพ่อครัว ต่อเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวของใส่แล้วเนาะ ไปกินหอมเลยจ้า ตำ เสร็จแล้วนี่นึ่งไก่เฮาเนาะค่ะหนึ่งไก่ ก็ได้แล้วก็ได้แล้วเนาะพี่น้องอีก จักหานาทีก่อน ข้าวเราก็สุกแล้วร้อนๆเลย พร้อมกับข้าวพร้อม เสร็จแล้วจ้ากับข้าว ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะเตรียมจะไปวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอลูกสาวก่อนอาบน้ำแต่งตัวอยู่ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะทุกคน ไป ไปแล้วลูก มันจะสายเดี๋ยวไม่ทัน ไปพี่น้องไปวัดกันจ้า จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า เดี๋ยวไปวัดกันพี่น้องเดี๋ยวสิบ่ทันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพี่น้องไทอีสานด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีจ้า